ก็ตื่นเต้นแทนลูกอะค่ะ เขาก็ยังไม่อยากจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาอยากอยู่แบบทำงานเรื่องพ่อเลี้ยงแม่ก่อน
ผมว่ามันเสียเวลาสมัครอย่างเดียวจบนะใครอยากเป็นก็มาสมัคร
มีความกังวลนิดนึงค่ะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะทำได้มั้งค่ะก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ก็รู้สึกกังวลนะคะเพราะว่าร่างกายเขาไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ไม่ค่อยพร้อมอะไรอย่างเงี้ยกลัวว่าจะไปแล้วจะอะไรไม่ได้จะฝึกได้เหรอเพราะอยู่บ้านเราต้องดูแลเขาตลอดทราบมาก็ปกตินะคะก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรก็ฝึกปกติมีเหนื่อยบ้างอะไรบ้างก็ไม่ได้หนักหนาอะไร
สบายๆค่ะไม่มีความกังวลอะไรค่ะไม่ว่าจะจับได้ใบดำใบแดงพร้อมค่ะเพราะว่าจะทำให้เด็กมีระเบียบวินัยด้วยค่ะถ้าได้เป็นแต่ถ้าไม่ได้เป็นก็ได้ไปทำงาน
ก่อสร้างค่ะก็ต้องสู้กันไป <laughs> หวังจะไม่อยากให้เขาจับได้ใบแดง ก็ต้องให้เขาเป็นไปเพราะเขาโดนแล้วก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว
ไม่กังวลค่ะสบายๆค่ะเขาอยากให้หลานเป็นระเบียบมีความมั่นคงในชีวิตเขาอะค่ะเราเห็นมาเพราะว่าหนักเราก็ว่าไม่หนักตัวเขาเองเขาก็ไม่กังวลถ้าเขาโอเคผ่อนผันให้เขาก็ผ่อนผันไม่นั่นเขาก็จับใบดำใบแดงค่ะ
รู้สึกไงเหรอก็เป็นเรื่องที่เราต้องทำตามกฎระเบียบของที่สังคมที่มีอยู่ถ้าถามว่าเห็นด้วยกับการนี้ไหมเห็นด้วยบางส่วนกฎหมายเกณฑ์ทหารเนี่ยถามว่าควรมีไหมถ้าใครมีบ้านเช่าอพาร์ตเมนต์คอนโดเราอยากเช่าที่เขามีบพ.ป้องกันไหมเพื่อความปลอดภัยของเราและทรัพย์สินเหมือนกันเรามีบ้านในประเทศเราก็ต้องมีรั้วแต่ในการมีรั้วเนี่ยปัจจุบันเนี่ยใช้กฎเกณฑ์สมัยเก่าไปปรับปรุงสมัยเก่าเนี่ยรูปแบบของการสงครามก็อีกแบบหนึ่งทั้งอาวุธสงครามเทคโนโลยีมันแตกต่างกันไปสมัยก่อนใช้ปืนใช้ดาบต้องใช้กำลังคนสมัยนี้อย่างนั้นใช้ได้ไหมกับการเกณฑ์ทหารเนี่ยคุณการทหารแบบเข้าไปเป็นรั้ว
มันล้าหลังแล้วอ่ะมันไม่น่าจะใช้ในการเกณฑ์แล้วเพราะเด็กบางคนเนี่ยมันน่าจะมีอนาคตที่ดีกว่าตรงนี้ไงแต่ไม่ใช่หมายว่าคนอื่นอาจจะไม่มีอนาคตแล้วมันเป็นทหารมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคือหมายถึงว่ามันเป็นความสมัครใจที่เขาอยากจะมาดีกว่าแต่ไม่ใช่แบบ คนเรียนอยู่ก็ต้องมาเกณฑ์ทหารคนไม่เรียนอยากเป็นทหารหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยอะไรเงี้ย คือแล้วเงินเดือนทหารมันน้อยจะมาบอกว่ามันเป็นหมื่นมันคงไม่ใช่นะพี่อยากให้คนเป็นทหารจริงๆเนี่ยทหารเกณฑ์เป็นแค่2 ปีทำไมไม่ให้เงินเดือนแค่30,000แล้วครบ2 ปีก็จบกันไปอย่างนี้คนก็อยากมาเป็นเนี่ยนี่10,000 เดียวผมขับวินผมก็ได้ละ10,000 เดียวทำไม่ต้องมาเป็นทหารด้วย
ลูกชายนี้เรียนจบ
เรียนจบวิศวกรรมรถไฟอ่ะต้องใช้ใบดำไม่งั้นบรรจุรถไฟไม่ได้เพราะว่ามันเป็นหน่วยงานราชการเนี่ยมันก็ต้องมาเกณฑ์ทหารก่อนก็ต้องวัดดวงอ่ะพี่
คิดว่าถ้าได้ใบแดง
ก็เรื่องใหญ่ครับทำอะไรไม่ได้ต้องไปบอกทางโรงเรียนเขาอาจจะ เก็บโควต้าไว้หรือเปล่าอะไรเราก็ไม่รู้อะไรเงี้ยกลายเป็นความเครียดของผู้ปกครองอ่ะ
ถ้าคุณจะรู้ที่แบบนี้คุณเอาคนแบบกำลังอย่างเดียวพอเปล่าล่ะคุณประกาศสงครามปุ๊บเนี่ยมันส่งจดมาเป็นล้านๆทหารลูกคุณทำไงทหารมีอยู่ที่เข้มแข็งไม่เหลือนั้นรูปแบบต้องการทหารก็ต้องปรับปรุงใหม่ต้องการทหารที่มีทั้งความรู้ความสามารถและสติปัญญาและแข็งแรงด้วยแล้วคัดคนว่าใครมีความเหมาะสมออกมา แน่นอนแหละอาชีพที่มีความเสี่ยงสูงคุณทำงานที่เสี่ยงตายอ่ะผลตอบแทนต้องให้เขาคุ้มสวัสดิการให้คุ้มเขายอมสละตัวเองเพื่อป้องกันคนทั้งหมดอ่ะ
ผมไม่เห็นด้วยอยู่แล้วครับทุกๆคนอ่ะจะเป็นแค่หน่วยรับเงินของบุคคลบางกลุ่มเฉยๆครับซึ่งเขาสามารถที่จะทำอะไรกับคนกลุ่มนี้ก็ได้เพราะไงเม็ดเงินก็วิ่งเข้ามาไหนจะเสื้อไหนจะกางเกงในไหนจะกางเกงรองเท้าอะไรเงี้ยที่เขาสามารถเบิกได้ซึ่งของสิ่งเหล่านั้นนะผมว่ามันไม่ค่อยมีคุณภาพเท่าไหร่ถ้าเรามองในภาพความเป็นจริงอะครับเราจะมองว่าคนที่เป็นทหารอาชีพจริงๆอะการแต่งตัว smart smart อย่างเงี้ยจะเป็นชุดที่เขาสั่งตัดเองจะเป็นอุปกรณ์ที่เขาซื้อมาเองเรื่องของการแจกเรื่องของคุณภาพในสิ่งที่เขาได้มาน่าเสียดายเงินมากๆครับแล้วก็สิ่งที่ผมอยากจะบอกกับทุกคนเลยว่าการที่เข้าไปข้างในอ่ะคุณควรรู้อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของสิทธิมนุษยชนเมื่อไรก็ตามที่คุณเข้าไปอ่ะคุณไม่ใช่สัตว์ตัวหนึ่งที่เขาจะทำอะไรคุณก็ได้สิ่งที่คุณเข้าไปอ่ะคุณต้องเข้าไปฝึกไม่ใช่ทำโทษแบบให้เจ็บปวดมันเป็นการทำโทษให้สภาพร่างกายเนี่ยเป็นการออกกำลังกายอย่างเงี้ยครับแล้วก็เรื่องของการริดรอนสิทธิ์ต่างๆคุณต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนครับไม่งั้นคุณจะกลายเป็นแค่เครื่องมือของเขาเฉยๆ